หวัดอุตรดิตถ์ครับมีการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งที่ 3 เพื่อพิจารณาอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพิ่มเติมครับ ที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่ 3 ในปี 2568 เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในการประชุมครั้งนี้ครับที่ประชุมได้พิจารณาให้ความเห็นชอบการให้ความช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ผู้ประสบอุทกภัยเพิ่มเติมในอัตรา 9,000 บาทต่อรายในครั้งที่ 2 นะครับให้แก่อำเภอที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมก็ได้แก่อำเภอตรอนอำเภอฟากท่าอำเภอท่าปลาและอำเภอลับแลครับรวมถึงกรณีผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมจากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในรอบก่อนหน้านี้ครับ
ทั้งนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนและทั่วถึง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย และดำเนินการภายใต้หลักเกณฑ์ที่โปร่งใส ตรวจสอบได้และเป็นธรรม จังหวัดอุตรดิตถ์ยังคงติดตามสถานการณ์น้ำและภัยธรรมชาติต่างๆ อย่างใกล้ชิด พร้อมประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ในระยะสั้นเร่งด่วนแบบนี้ครับก็ต้องมีการช่วยเหลือเยียวยาแน่นอนครับว่าเงิน 9,000 บาทในการเยียวยาก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ก่อนหน้านี้ที่ได้รับผลกระทบกันเยอะเลยนะครับซึ่งหลายอำเภอนี้ก็คงได้รับเงิน ช่วยเหลือในคราวต่อไปนี้นะครับ